สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สิบเก้าเดือนสิบปีหกสาม ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิว โปร ชุดดักนกกวักอีลุ่มพังพอนไก่ป่า ต้อนรับปีใหม่ให้ครับผม และตอนนี้ก็ สิมารีวิวแจ้งส่งสินค้าครับผมก็ถือโอกาสมารีวิวสินค้าให้ท่านได้ชม กันใหม่ๆครับผมก็เป็นสินค้าที่สิจัด สิ้นเดือนนี่ครับผมนี่ฮะสิ้นเดือนก็สิจัดโปรให้ก็สิพามาชมรายละเอียด คร่าวๆรายละเอียดเนื้องาน นี่ฮะเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งไกลๆ อยากได้ชิ้นใดชุดใดก็เลือก จับร่วมมากครับผมมาคุยเดี๋ยวทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ สิจัดโปรลดราคาให้ครับผมต้อนรับปีใหม่นี่ฮะ ก็สิเปิดอย่างเป็นทางการกับสิ้นเดือนครับผมเดี๋ยวสิ จับเขาเป็นชุดแล้วก็สิเขียนราคา ลงแจ้งให้ทราบครับผม สำหรับชุดดักนกกวักตอนนี้ก็มีโปร ชุดใหญ่เลยครับผม ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ฮะ นี่เป็น รายละเอียดสินค้าที่กำลังสิจัดส่งครับผมในรอบเช้าวันจันทร์ที่สิบเก้า เดือนสิบปีหกสามเนี่ย ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้านเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ๆเนี่ยครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็นนี่ฮะของแถมครับผม นี่ฮะของแถม ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สินำมาจัดโปรต้อนรับปีใหม่สิ้นเดือนเดี๋ยวเจอกันครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นชุดไล่พรางครับผม ตัวนี้ก็สิมาจัดโปรใส่ปีใหม่เนี่ย นี่ครับเนี่ยสำหรับท่านที่สั่งซื้อคืนผีเสื้อ หรือว่าคืนเดียวตัวนี้ก็จะเป็นของแถมครับผมนี่ฮะ ว่าที่เป็นกระเป๋าเฉลยกระเป๋าไก่ต่อครับ เลือกเบิ่งสินค้าครับผมเนี่ยเบิ่งสินค้าแล้วก็ เดี๋ยวมาคุยกันอีกที่หนึ่งครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเป็น รายละเอียดใหม่ๆครับผม ส่วนราคานกกวักนกอีลุ่ม เดี๋ยวผมสิมาแจ้งอย่างเป็นทางการกับสิ้นเดือนพร้อมๆกันเลยครับผมเพราะว่าราคา ตลาดตอนนี้ก็ เดี๋ยวสิจัดให้เป็น ระบบระเบียบแจ้งให้ได้ทราบกันอีกที่หนึ่งครับผมสิ้นเดือนเดี๋ยวรอฟังครับ หรือทันทีสนใจก่อนก็ทักเข้ามาครับผมเดี๋ยวผมเปิดราคา โปรต้อนรับปีใหม่ให้ครับ นี่ฮะ นี่เป็น คืนผีเสื้อครับผมคืนผีเสื้อ มีสิบห้าลัก สามสิบบวง ยี่สิบลักสี่สิบบวงครับผมมีพร้อมครับ นี่ฮะเป็นสินค้า ที่จะมานำมาจัดโปรครับผมก็เป็นคืนผีเสื้ออยากได้กระเป๋าเฉลยหรือว่า เสื้อผูกขาไก่กระเป๋าไก่ต่อกะ นี่ฮะเบิ่งกะ ขาดเหลืออันใดกะทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะ เจอกันอีกที่กับสิ้นเดือน ก็ฝากพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านบอกต่อๆเนาะครับผมนี่ฮะ ฝากบอกต่อๆไปนะครับ เป็น รายละเอียดสินค้าของไข่เซียนคืนเมืองสุรินทร์ครับผม นะฮะ หรือท่านที่ขาดเหลือนี่ครับ ห่วงทองเหลืองห่วงนกห่วงไก่ครับผม นี่ฮะเดี๋ยวสินำมา เปิดจัด ให้กันสิ้นเดือนพร้อมๆกันแล้วครับผม หรืออันใดผมลืมแจ้งก็ ท่านขาดเหลือก็ ทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะบาง ชิ้นบางอันอาจสิลืมแจ้งราคา นี่ฮะก็ทักเข้ามาได้ครับผม นะครับก็เป็น รายละเอียดสั้นๆ ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้สักนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ